ได้เลยนะ อ่ะเป็นยังไงบ้างในสุดวันนี้ก็ได้ดู EP 1แล้ว
โอ้โฮตื่นเต้นมากค่ะ รู้สึกว่าทุกอย่างผ่านไปรวดเร็วมากตั้งแต่วัน casting บวงสรวงถ่ายทำนะคะ แบบเป็นระยะเวลาที่นานแต่ว่าพอนึกย้อนกลับไปก็คือมีความสุขมากวันนี้ก็จะได้เห็นผลงานจริงๆแล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ อย่างที่น้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้สึกดีใจที่ผลงานที่พวกเราตั้งใจจะออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันแล้วค่ะ
อืมตอนถ่ายทำมันเป็นยังไงบ้าง
อยากจะบอกว่า <laughs> เอาความจริงใช่ไหมคะ
อืม
เหนื่อยค่ะ
อ่ะด้วยความที่ไอซ์มีประสบการณ์มาก่อนเป็นยังไงบ้าง
คือเป็นการถ่ายทำที่เราเรียกได้ว่าเหมือนเราถ่ายกันถี่มากๆ
ติดอืม
แบบติดมากๆเลยค่ะ แล้วก็คิวพวกเราค่อนข้าง เยอะกว่าปกติอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนได้ถ่ายกันทุกฉากเลย มันก็เลยค่อนข้างเหนื่อย แต่ว่าก็สนุกไปในตัว แต่ก็เหนื่อยมากเหมือนกันค่ะ
อืม อืมแล้วอย่างเราเป็นนักแสดงใหม่เป็นไง
ใช่ สำหรับการเป็นเรื่องแรกของมี่มี่ก็เพิ่งมารู้ว่าโอ้โฮการทำงานกองถ่ายก็คือโหดมากจริงๆช่วงแรกก็คือจะมีงอแงกับพี่ไอซ์บ้างว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าพอผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ปรับตัวได้ค่ะทุกอย่างคือสนุกมากแล้วก็ทุกคนบรรยากาศในกองก็ดีค่ะ
และการปรับตัวด้วยกันสองคนเป็นยังไง
พวกเราคุยกันเยอะมากค่ะ
อืม
คือ ก่อนเปิดกล้องก็คุยกันเยอะมากๆ แล้วก็ระหว่างถ่ายทำก็คุยกันถึงปัญหา คุยกันถึงเรื่องส่วนตัว คือพยายามคุยกันเยอะๆ เพื่อให้แบบเข้าใจกันมากขึ้น
ใช่หนูว่าชอบโทรไปหาเขาค่ะเวลามีคำถามอะไรหนูก็โทรแบบสายตรงเลย
เพราะว่า เออยังไงบ้างเราสามารถเราจะกังวลเรื่องไหน
คือโทรตลอดเวลา อาบน้ำก็โทรค่ะคือ
เป็นคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า
เป็น call center คือไม่ถามก่อนนะคะว่าโท
เออ
<laughs> โทรได้ไหม
รได้ไหมโทรเลย
เออ สมมติมีจะปรึกษาอะไรไอ
โอ้หลายเรื่องค่ะอย่างเช่นเราต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้ขอบเขตในระบบการทำงานค่ะ
อืม
คือเพราะว่าด้วยความที่น้องอ่ะไม่เคยเข้ากองถ่ายเนาะน้องก็จะไม่รู้ว่าเออแบบสวัสดิการเป็นยังไงอาหารยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเริ่มต้นใหม่แบบใหม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กังวลเรื่องบทเลยกังวลสิ่งแวดล้อมรอบข้างเหรอ
อาหาร
สิ่งแวดล้อมรอบข้างกับการวางตัวการทำตัวอะไรเงี้ยคือน้อง
เออ
ใช่
แค่อาจจะยังทำตัวไม่ถูกแต่ว่าถ้าในเรื่องการแสดงสำหรับไอมองว่าน้องเก่งมากๆสำหรับนักแสดงใหม่คือเก่งมากๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าดราม่าก็เล่นได้บท
ใช่
comedy ก็เล่นได้คือเราก็ประทับใจตอนที่เราได้ดูแบบหลังมอนิเตอร์ค่ะ
อืมอย่างด้วยไอเป็นรุ่นพี่เรา supporter ยังไงบ้าง
ก็พยายาม support ทุกอย่างที่น้องต้องการ คือถ้าสมมติต้องการอะไรเราก็พยายามที่จะทำให้ได้ทุกอย่างเท่าที่เราทำได้
ใช่เขาก็บอกหนูเสมอว่าเราเป็น partner กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรก็คือแชร์กันทั้งปัญหาแล้วก็ทุกๆอย่าง
อืม
อืมแล้วอย่างในซีนไหนที่มันยากสำหรับเรา
ดราม่าค่ะ
อ่ะยังไงบ้างมีมี่
สำหรับหนูคือด้วยความที่ว่าปันเขาเป็นคนขึ้นสุดลงสุดใช่ไหมคะเวลาเหมือนกับเขาไม่ได้จะมาที่ความต้องการเดียวหรือเป็นคนที่มีสมาธิมากๆค่ะบางทีเขามาอย่างหนึ่งแล้วพอเจออีกประโยคนึงความรู้สึกของเขาเปลี่ยนทันทีก็เลยรู้สึกว่าอาจจะขัดกับตัวมี่เองที่ว่าความรู้สึกค่อนข้างจะ stable อย่างเงี้ยค่ะใช่พอเล่นเป็นปันก็คือต้องเปลี่ยนขึ้นลงขึ้นลงโดยเฉพาะดราม่าก็คือยากค่อนข้างยาก
แล้วอย่างไออ่ะ
สำหรับไอถ้าความยากจะอยู่ที่เรื่องอุณหภูมิค่ะคือไอเป็นคนขี้หนาว
อ่า
คือถ้าไปถ่ายใน location ที่หนาวมากๆอันนี้คือความยากของไอเพราะว่าเหมือนจะป่วยง่ายแล้วก็มันมีฉากหนึ่งอันนี้คือยากที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ถ่ายมาก็คือฉากในสระว่ายน้ำ
ในสระน้ำ
อืม
เพราะไม่สบายแล้วฝนตกแล้วเราต้องแช่อยู่บนในน้ำเยอะแล้วเขาอยู่บนบกแล้วเขาก็ให้กำลังใจเรา
อืม
เหมือนแบบพยายามส่งทางสายตาว่าแบบ
สู้ๆ
สู้ๆนะอีกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเห็นเลยค่ะว่าเขาสั่นแล้วแต่ว่าพอ action ปุ๊บคือเขาปกติเลย
อ่า
อืม
อืมแล้ว love
พยายามฮึบพยายามฮึบ
ใช่แล้วพอในสระว่ายน้ำก็อาจจะมี staff ลงไปดูแลได้ไม่เยอะเขาก็คืออยู่คนเดียวคือเข้มแข็งมาก
อ่ะแล้ว love scene ล่ะ
love scene
love scene พวกเรา
เพราะว่า teaser เราทำมาดีนะ teaser เรามันดูฮือฮานะเราจะยังไง
โอ้ยจุ๊บมันเด็กเพิ่งหัดจูบอะเหรอคะ
เออ
เธอเป็นเด็กเพิ่งหัดจูบหรือเปล่า
ใช่ฉันเป็นเด็กเพิ่งหัดจูบ
คือ love scene พวกเราก็คุยกันค่ะหมายถึงว่าพยายามทำความเข้าใจของขอบเขตของกันและกันแล้วก็
อืม
คุยให้สบายใจทั้งสองฝ่ายว่าแบบเออน้องสบายใจตรงไหนเราสบายใจตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าความเชื่อใจน่าจะสำคัญที่สุด
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะ ตามพี่ผู้กำกับเป็นหลักเลยค่ะ
เขาบีบยังไงบ้างเขาให้ concept คู่เรายังไงบ้าง นอกจากความเป็นเสือแล้ว
ก็เน้นความเป็นธรรมชาติของตัวละครค่ะ
อืม
ก็เขินอยู่คือ
อืม ใช่ค่ะ โดยเฉพาะพี่พลอยคือถ้าในบทจริงๆเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่ง
ลุก
เก่งเลยแหละ
แล้ว
ลุกค่ะเป็นฝ่ายลุกค่ะใน YouTube เวลาอ่านคอมเมนต์ก็จะรู้สึกแบบเออเขาพูดถึงเรื่องฉาก love scene ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังมือใหม่อยู่นะคะ
เออเออ ไอชินมะเวลาคนโฟกัสฉากเนี้ย
อ๋อ
เออไม่ชินค่ะหมายถึงชินไหมใช่ปะไม่ชิน
เออเวลาคนพูดถึงฉาก love scene ว่าเราต้องเป็นคนลุกต้องเป็นดุกว่า
คือไม่ชินเลยจริงๆเพราะว่าตั้งแต่ถ่ายละครมาไม่เคยเล่นใช่ไม่เคยจูบจริงแล้วก็ไม่เคยฉาก
จูบจริง
love scene ที่แบบ หนักขนาดนี้
อ่า
<laughs> เราก็รู้สึกว่าเออเป็นครั้งแรกแล้วคนก็โฟกัสเยอะแล้วแต่ว่ามันเป็นโฟกัสที่ positive comment แล้วเราก็เออขอบคุณที่เขาชอบอะไรเงี้ยก็หวังว่าซีรีส์ on ไปจริงๆแล้วเขาจะแบบ ชอบแล้วก็ประทับใจกับ
ด้วยความที่เรามีประสบการณ์ก็จริงแต่เราไม่ได้ love scene จริงมันต้องดุเดือดแล้วก็ต้องลุกก่อนมัน
โหพี่คือหนูอะเชื่อปะว่าพยายามแบบฟังเพลงจังหวะคือหนูอะจริงๆชอบฟังเพลงช้า
ข่มอารมณ์เหรอข่มใจ
ใช่คือพยายามทำบิวตัวเองอะค่ะเพราะว่าในเรื่องพี่พลอยเขาจะค่อนข้างแบบเป็นฝ่ายรุก เออเป็นฝ่ายรุกซะมากกว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นแบบพยายามฮึบพยายามไม่เขินเพราะว่า ตัวไอซ์จริงๆเป็นคนชอบติดยิ้มแล้วผู้กำกับจะชอบบอกว่าเออเรา
อืม ขึมขึม
ใช่เราต้องขรึมแล้วหนูว่าติดยิ้มเวลาเขินเวลาแบบมองหน้ากันอะไรเงี้ยจะชอบเผยยิ้ม ก็เลยแบบอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง
อืม แล้วมันยากไหมเพราะไอต้องเป็นคนคุมเกมเหมือน
ก็ ยากในที่นี้ยากตรงที่เราต้องพยายามไม่แสดงอารมณ์เยอะอะค่ะคือพี่พลอยเขาจะแสดงอารมณ์ค่อนข้างน้อยมากๆนิ่งมากๆนิ่งจนคนดูอาจจะรู้สึกว่าทำไมถึงแบบเป็นคนแบบขรึมๆหรือ
นิ่งอ่ะ
อืม
แบบนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็มีปมของเขาอยู่ว่าทำไมเขาต้องแสดงออกแค่นี้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องให้คนดูไปติดตามว่าทำไมเขาถึงได้แสดงออกแค่นี้
อ่ะแล้วมิมี่ให้ยังไงเวลาเขาเก่งอะเราต้องผ่อนคลายเขาไง
อืม หนูรู้สึกว่าเขาไม่เก่งนะ
คมอยู่คมอยู่
หนูรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากแล้วก็เป็นธรรมชาติมากค่ะในฐานะ partner นะคะถึงแม้ว่าตัวพี่พลอยเนี่ยเขาจะต้องนิ่งๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูดหรือการกระทำแต่หนูรู้สึกว่าพี่ไอซ์เนี่ยทำได้ดีในส่วนที่ว่าการกระทำนิ่งแต่ว่าสายตาคือเรารับรู้ได้ตลอดว่าเขามีหมายถึงอะไรในทุกๆคำที่เขาพูดออกมาเขาจะใช้สายตาสื่อออกมาได้ดีมากเขาเป็นคนเก็บรายละเอียดตรงนี้ดีมากๆจนเราเนี่ยในฐานะ partner เราก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยเพราะว่ามันทำให้เราอะเข้าบทแล้วก็อินมากขึ้นได้ง่ายเลยค่ะ
มิมี่รู้ไหมว่าเขาเก่ง
ไม่รู้เขาไม่เคยบอกหนูเลยค่ะเขาเพิ่งมาสารภาพตอนหลัง
คือ
อ่ะแล้วพอเวลามันอยู่บนซีนมัน สัมผัสได้ไหมหรือว่า
หนูว่าเขาอะกลัวว่าถ้าหนูรู้แล้วหนูจะเก่งไปด้วย
เก่งกว่า
ถูกต้องถูกต้องใช่
<laughs> จริงไหม เขาใช่
คือบางทีเวลาเราเครียดหรือเราเกรงอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยอยากแชร์ให้น้องนะตรงนั้นเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเครียดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเกรงไปด้วย
อ่า นั่นไง
ก็เลยค่อยเฉลยตอนถ่ายจบเรื่องแล้วไงที่บอกว่าเออเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันมีซีนใหญ่ๆเยอะมาฉาก love scene เนี่ย
เยอะค่ะ
เยอะค่ะเยอะเยอะเลยอะค่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเสือด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเขาพยายามที่จะทำตัวเป็นเสือจริงๆแล้วอะ
หนูก็เป็นเสือจริงๆไง
เป็นเสืออะไร
เสือหรือแมว
<laughs> เสือน้อยเสือน้อย
เอาดีๆ เออ
เป็นเสือตัวเล็กค่ะซึ่งเราเป็นเสือตัวใหญ่ที่เราดูรู้ว่าเสือตัวเล็กมันมาแนวไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะเราก็ต้องมีวิธีการจัดการในแบบของเรา
เออ อืมอย่างนอกจากฉากโรแมนติกฉาก love scene แล้วมันมีอะไรที่รู้สึกว่าอยากให้คนได้ดู
อยากให้คนมาเอาใจช่วยฉากมันจะเป็นฉากท้ายๆเนาะฉาก EP ท้ายๆก็คือเป็นฉากที่พวกเราแบบ พยายามวิ่งหนีอะไรบางอย่างค่ะ
อืม
เออ
จะเป็นในส่วนของ background ของตัวละครค่ะทั้งพี่พลอยแล้วก็ปันแต่ละคนก็คือโตมาไม่เหมือนกันเลยทำให้การแสดงออกมาไม่เหมือนกันการตัดสินใจในการเล่นเกมแต่ละฉากก็ไม่เหมือนกันค่ะซึ่งเรื่องพวกนี้มันเกิดจากการที่มีปมในใจของแต่ละคนเป็น background เป็นครอบครัวเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะสิ่งพวกนี้ก็คือน่าติดตามมาก
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากเพราะว่าตั้งแต่วันบวงสรวงจนนี้คนอยากติดตามรอดู มันรู้สึกไงบ้างอ่ะฝาก ซีรีส์
อ่ะอยากฝากไหม ก็ฝากด้วยนะคะ Player ไม่อาจห้ามรักนะคะ รับรองว่าทุกคนจะต้องรู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกชอบทุกๆ EP เพราะว่าแต่ละ EP ของพวกเราอ่ะมันไม่ได้คาดเดาได้ง่ายอะค่ะ เพราะว่าอย่างตอนที่เราแสดงเราก็รู้สึกว่าทำไมถึงจบแบบนี้ แล้วตอนต่อไปจะเป็นยังไง เราก็อยากให้ทุกคนมาร่วมลุ้นไปกับพวกเราค่ะ
ติดตามได้ทางไหนจ๊ะ
ค่ะ ฝากซีรีส์ Player ไม่อาจห้ามรักนะคะ on air วันแรกคือ 3 ตุลาคมค่ะ เวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มตรงนะคะ แล้วก็ YouTube ของ Hard Pop Studio ค่ะ เย
โอเคขอบคุณครับ insert ครับ
้ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
insert
เราดูตื่นเต้น
ตื่นเต้น
สู้ๆ